สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ทั่วโลกแล้วครับผม มาพ้อกันคือเก่าแล้วพี่น้องกับวัน JO1 Official ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแน่เด้อครับเด้อขอบพระคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่1พฤศจิกาแล้วนะครับ วันบุญใหญ่บ้านอีหลาเนาะครับเนาะ วันบุญใหญ่บ้านลูกสาวเขาแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็คงสิ รวมกันทำบุญกัน อย่าง มากมายเลยนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ว่าจริงไหมครับใครๆก็อยากจะร่วมทำบุญ ร่วมกุศล กับคนที่มีบุญบารมีนะครับเนาะ ก็คือคนที่มีบุญก็คืออีหลานี่แหละครับเนาะ เอาง่ายๆ คือลูกสาวนี่แหละครับ คือครอบครัวพ่อเอกแม่น้อยนี่แหละ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญร่วมนำแม่นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งจากพ่อพ่อแม่แม่เนาะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC บ่ว่าสิมาจากต่างประเทศเนาะครับ หรือในประเทศเฮาก็ดีเนาะครับเนาะ พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักทุกหลัง FC พลังเงียบโอ้ FC หลายทิศหลายทางเนาะครับเนาะ ก็มาร่วมทำบุญ บ่ได้ขาดสายเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเขาว่า คนที่มีบารมีผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญนำแม่นบ่พี่น้อง อยากร่วมบุญร่วมกุศลนำเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวพ่อเอกแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็ได้จัดบุญกฐินเนาะครับ วันนี้ก็เป็นงานกฐินเพิ่นก็ได้เป็นองค์ประธานนะครับมื้อนี้ องค์ประธาน FC ทุกทิศทุกทางนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน นะครับ นี่แหละคนบารมีผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญนำแม่นบ่พี่น้อง ก็ ถ้าบ่มีบุญบารมีอีหลีนี่ บ่ได้จัดงานแบบนี้ได้ง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ มีคนมาร่วมบุญนำหลายปานนี้หรอกครับถ้าบุญบารมีบ่มีเนาะครับเนาะแม่นบ่พี่น้อง อันนี้เบิ่งโอ้ย FC หลังเขาบ่ขาดสายเลยเนาะครับเนาะ FC มาทำบุญนำเนาะครับ ก็แค่เมื่อวานเนี่ยครับสังเกตถ้าคนบ่มีบุญบารมีมัน เฮ็ดบ่ได้หรอกครับก็เบิ่งที่ พอการใช้เราไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ยเนาะครับเนาะ ไลฟ์สดบ่ถึง2ชั่วโมงก็เบิ่งที่ยอดกฐินได้ตั้ง 93,497 บาทเนาะครับเนาะนั่นยอดกฐินนะครับ แล้วก็มาไล่อีหลาได้ 89,785 บาทเนาะครับเนาะแค่ไลฟ์สดบ่ถึง2ชั่วโมงนี่ครับ ก็คิดเบิ่งแค่นี้ครับมันเป็นยังเห็นแล้วมันก็ขนลุกเนาะครับเนาะ คนมีบุญบารมีอีหลีแหละครับ สำหรับอีหลาเฮา นะครับเนาะ ก็ เมืองเอาครับแตกต่างจากแต่ก่อนหลายเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเบิ่งอีหลาไป หาลองหาล่ำน้ำตลาดนัดไปน้ำรถแห่ ไปน้ำลำสิ่งเนาะได้แต่ละ100 200หรือ300เนาะครับเนาะ บางครั้งก็งานก็โดน ยกเลิกเนาะครับเนาะ ยกเลิก ก็บ่ได้ไปเนาะครับเนาะ แต่เดี๋ยวนี้พี่น้องเบิ่งเอาเลย พี่น้อง จากที่ว่า ได้ขอหางานเฮ็ดหางานทำ ซุมื้อก็ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากที่บ่เคยมีแต่เดี๋ยวนี้ สามารถ ตั้งกองบุญใหญ่เนาะตั้งเป็นประธานกฐินนะครับจ้างวงตัวเอง เลยทีนี้ จ้างวงตัวเองมา แสดงในบุญกฐินเลยทีนี้ครับเนาะ ได้ เป็นอีหยังที่ เหลือเชื่อเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ผมถึงได้ว่าถ้า ว่าผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญนำกับคนที่มีบารมี เพื่อว่าบารมีสิได้ แผ่กระจายมาถึงเนาะครับเนาะ เพื่อหามี บุญกุศลร่วมกันมีโชคมีชัยนำกันนะครับเนาะ นี่แหละครับ ก็เบิ่งแต่ ถ้าบ่มีบารมีเนี่ย นอนบ่ได้เงินหมื่นหรอกครับผมก็เห็นผู้เดียวนี่แหละเห็นอีหลาเฮานี่แหละครับ ที่คำโบราณเพิ่นเว้ามัน โอ้เป็นจริงทุกประการเลยนะครับเนาะ นอนก็ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนมันแม่นอีหลีครับนอนหลับอยู่นี่ก็มีผู้โอนเข้ามาให้ โอนมาไล่ให้ลูกสาวแน่ฝากให้ลูกสาวแน่นะครับเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ได้เงินแสนนะครับผู้นั้นก็เอามาเงินใส่มือให้มื้อนี้ก็เอาเงินมาให้โอ้ย นี่แหละก็ว่าเนี่ยก็ผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับเนาะ อีหลาเป็นคน มีเมตตาจิตใจดีนะครับเนาะ ทำบุญบ่เคยขาดนะครับถ้าเป็นการเรื่องทำบุญนี่อีหลาเต็มที่แน่นอนอีหลามักกะวัดกะว่าอยู่แล้วนี่แหละครับ คนที่มีบุญบารมีเนี่ย เจ้ามักสิ ทำบุญทำทานเนาะครับเนาะ ทำบุญทำทาน นี่แหละครับ เบิ่งแต่อีหลาเวลาอยากกินนั่นอยากกินนี่เนาะครับเนาะ ว่าแต่บอกออกไป พ่อแม่ FC ก็เอาแล้วลูกอยากกิน เตรียมหามาให้แล้วนะครับ เตรียมจัดมาให้แล้ว นี่นะครับเนาะก็ถึงว่าบารมีของลูกสาว มื้อนี้ก็เป็น มื้อบุญกฐินบ้านอีหลาแล้วนะครับ ลูกสาวได้จัดนะครับ พ่อแม่ FC ก็คงสิ ไปเต็มบ้านแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ ไปช่วยงานนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็คงสิ อิ่มบุญนะครับ หน้าตาสดใสชื่นบานกันแน่นอนมื้อนี้นะครับเนาะ ตอนบ่ายมาก็คงสิมีโชคมีชัยล่ะผมว่า พ่อแม่พี่น้องไป นะครับเนาะ พอปีหนึ่งก็จัดเทื่อเดียวหนึ่งดอกครับ บุญกฐิน ปีหน้าก็ เห็นว่าพ่อเอกก็หาคิวไว้อยู่ครับ ปีหน้าก็สิจัดอีกคือเก่าล่ะเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่แหละครับ บารมี มัน พ่อแม่พี่น้องก็ เบิ่งเอาก็แล้วกันนะครับ ว่าผม เว้าถืกบ่ครับ สำหรับอีหล่า บารมีเพิ่นหลายอีหลีเนาะครับเนาะ เป็นศูนย์รวม ของจิตใจคน หรือคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานได้เนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ดีใจนำทุกๆคนที่ได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลนะครับเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับ ได้บุญกุศลหลายๆ ในมื้อนี้วันที่ 1 ครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเลยเด้อครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม